ดึงมาเลยพี่ว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเอาเสียงเธอให้ได้ก็พอ
โอเค ใช่ ได้ไหมครับแสงแสงแสงลงใช่ไหม
แสงมัน ได้ไหมครับแสง
ได้ไหมฮะ แสง แสงลงหน้า
ต้องถอยไปอีกป่ะครับ
เอาไฟลงเหรอ พี่
แสง
ขอฟอนต์ติมลงหน่อยดิฟอนต์
เธอต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน เข้าไปตรง
อ่า
เข้าไปตรงที่โซ่อยู่ตรงนี้ มันเป็นค่อนข้างใสอ่ะ ไม่ เราไลฟ์โดยที่แบบไม่ได้ใช้ไฟ
ไม่ได้ยินเด้อ
มันเพิ่มภาพไป
อ่ะลองลองที่ลงเลย
คือ
ดีขึ้นไหมครับกล้องได้ไหม
โอเคครับ
เอานี้นะอ่ะโอเคนิ่งไว้นิ่ง
เอาไปนะ
ครับ
เอานะเจมส์อย่า
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับฮาวายานา
ครับผม
มีโอกาสออกแบบตัวพินด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็อย่างอื่นเลยก็คือต้องขอบคุณทางฮาวายานัสมากๆนะครับผมที่ให้เน็ตเจมได้ร่วมกับแคมเปญอ่าแคมเปญนี้นะครับผมก็อ่าก็จะมีทั้งหมด
ครับ
ห้า pin เนาะใช่ไหม
ห้าพินครับผมเพราะว่า
อ่าครับ
พวกเราก็ช่วยกันออกแบบครับผมมีหนึ่งอันที่ช่วยกันออกแบบแล้วก็พวกเราก็ออกแบบคนละสองครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่าตอนที่รับรู้เรื่องมาก็คือรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ออกแบบครับผม
ใช่ครับ ครับผมก็แต่ละอันก็จะมีความหมายแตกแตกอ่าแตกต่างกันเดี๋ยวเริ่มจากที่พี่เน็ตก่อน
อืม ครับผมของพี่เนทเป็นตัวน้ำครับผมเป็น cool ครับผมเพราะว่าแสดงถึงตอนที่
ใช่
Melt Into You มาเป็นน้ำครับผมก็เลยอยากจะโชว์ความ cool ๆของน้ำครับผมแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นรูปแมวครับเป็น playful ก็คือจะแสดงถึงความร่าเริงความขี้เล่นของแมวครับผมใช่ครับ
ครับผมส่วนของเจมส์ก็จะเป็นรูปหัวใจครับผมก็มันเป็นสิ่งที่เจมส์รู้สึกว่าตอนที่เจมส์ลองวาดรูปอะไรเงี้ยเจมส์จะชอบวาดหัวใจเพื่อเป็นการ warm มือก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้เออก็เลยรู้สึกว่าเอาสิ่งที่เราทำทุกๆวันเอามาเป็นผลงานในวันนี้ครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นอะไรนะเป็นรูปไฟใช่ครับซึ่งก็มาจาก
ใช่เป็นคำว่า freedom เอ้ยอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ไปไปไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ Freedom ไม่ใช่ Freedom ใช่ครับผมก็มาจากคอนเสิร์ต Melt Into You เหมือนกันซึ่งเจก็ได้ธีมเป็นไฟครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเลยที่เราออกแบบร่วมกันก็คือเป็นอัน
ครับ อืม
Freedom
เป็น freedom เลยใช่ครับ
ใช่ครับผมก็จะเป็นรูปหัวใจสีขาวและสีดำครับผมก็จะมีความแบบ melt melt เนาะละลายมาก็จะมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเราทั้งสองคนด้วยก็คือคอนเสิร์ต
อืม
Melt Into You ครับใช่ครับ
ครับ
มันเป็นคอลเลคชันพิเศษด้วย
ใช
ที่แบบว่าไม่ได้มีวางขายทั่วไป
่ สวยมากด้วยครับผมก็ถ้าเผื่อใครไม่ไปทันก็อยากจะบอกเลยครับว่าหมดแล้วก็หมดเลย
ใช่แต่ว่ายังมีขายนะครับผมสามารถมา
ใช่ ใช่ตอนนี้มีขายอยู่ครับ
ซื้อกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ยี่สิบหกครับผมยังมีเวลาครับ
ใช
เราเราส่งรู้สึกไหมเป็นหนึ่งในห้าศิลปินที่ได้รับการชวนมาออกแบบสิ่งครั้งนี้
่ อ๋อครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ทำให้แบบว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยแล้วก็เอามาให้ทุกคนแบบว่าได้เก็บไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้หลายคนก็หายคิดถึงเนาะมีมายกลับมาพี่เกดตรงก่ลางมีแม็กกเจมมาด้วย
ใช ครับใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างเป็นในทางที่ดีมากๆเลยครับผมก็ตอนนี้ก็
อ่าเป็นไงบ้าง
อี พี ที่เท่าไหร่นะ
อีพีสองครับผมแล้วก็เสาร์นี้เป็นอี
สองแล้ว
พี สามแล้วครับผม
สามใช่ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับผมทั้งเจ ตไม้คิงเอื้อพี่มงคลกันกัดตรง
อืม
เยอะมากๆเลยครับยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
ที่จริงเรื่องนี้มันถ่ายทำก่อนที่จะอย่าเล่นงานหรือเปล่ามันเคย
ไม่ครับจริงๆถ่ายที่หลังครับผมแต่ว่าแค่ในนิยายเป็นพี่เจตก่อนครับผมก็เลยรู้สึกว่าต้องมีการปรับบทนิดนึงครับผมเพราะว่าคิงเอื้อในโหมดของพี่เจตก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่งของอย่าเล่นอานนท์ครับผมอย่างเช่นมีความที่ไม่มีอาจจะไม่ดราม่าแต่เป็นเหมือนกับ comedy มากขึ้นครับผม
อ๋อไม่เลยฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ อ่าใช่ เป็นเชิงบวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบดูดูแล้วก็จะคิวไม่ขมวดละอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ครั้งก่อนก็คือแบบเครียดตั้งแต่
ใช่ครับ อืม
อี พี หนึ่งยัน อี พี สุดเอ้ยแต่ อี พี สุดท้ายก็ไม่ได้เครียดนะ
หมายถึงอานนท์เหรออานนท์ก็ยังมีอานนท์หรือพี่เจต
อย่าอย่าอย่าเลยกันโดนอย่าเลยกันโดน
อ๋ออย่างแน่นอนจริงๆไม่ได้เครียดครับผมก็อ่ารักกันแล้วครับผมใช่ตอนนั้นครับผม
แต่เรื่องกุ๊กกิ๊กของเราเวอร์ชันนี้มันเป็นเวอร์ชันของสามีภรรยาแหละเขาแต่งงานกันแล้วนี่
ครับเอาตรงๆจะบอกว่าสุดๆเพราะว่าดูเองยังรู้สึกว่ามันเกินไปไหม
อ๋อ ดู
มันเกินไปไหม
ดู ดูหน้าพี่หน้า
จริง
ข่าวแบบ
ถ้าใครดูขนาดผมตัวผมเองที่แสดงผมยังบางซีนผมยังลืมเลยว่าเอ้ยนี่
อยากหยิกเหรออยากหยิกเหรอ
นี่นี่ทำนี่ทำไปเหรอเพราะว่าแอบมีความอุทานนิดนึงด้วยเพราะตอนที่ดูแอบตกใจใช่ครับผม
หวาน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 เนาะ
หวานเกินพี่บางทีผมดูว่าเอ้ยเกินไปไหมเนี่ยไอ้คิง
ดูเองแล้วแบบ feeling แบบจั๊กจี้บ้างไหม
ตกใจพี่ตอนที่ผมดูอ่าน่าจะอี
โคตรจักรจี้ครับผม
พี หนึ่งอ่ะผมตกใจเลยมันจะมีซีนที่แบบ
อ่า
เผลอเผลออ่ะถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูนะ
ครับผม
แต่หลายคนก็ลุ้นกับความสัมพันธ์ของของเจของคุณกับเออไอ้ไม่ใช่ดิพี่เจคนกลาง
ครับ อืม อ่า
ใช่ครับผมจริงๆแล้วคือพี่เจตคนกลางก็คือเป็นซีรีส์ที่แบบ คืออะถ้าเราเป็นคนดูใช่ไหมครับถ้าดู อี พี หนึ่งถึงสองก็จะรู้แล้วว่าแบบไม้อะชอบหรือไม้พยพยายามจีบอยู่
อ่า
ครับ
แต่ด้วยความเจตคือก็ด้วยความที่แบบเป็นคนกลางมาโดยไอ้ตลอดเงี้ยมันก็จะทำให้เราลุ้นว่าแบบเจตจะรู้ตอนไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้ไม้หรือเปล่าหรือว่าเจตไม่รู้เหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมฮะใช่ครับ
เป็นทั้ง ใช่สงสารไม้
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่รู้ทีว่าเจดไอ้ยว่าไม้ชอบ เออใช่
เออ
แต่เหมือนเราก็พยายามเป็นคนกลางเหมือนกันนะเป็นห่วงเพื่อนหรือว่าอะไร
บางบางทีก็กลายเป็นคนกลางว่างเงี้ยครับผมแบบก็ต้องรอติดตามดูว่าใครเป็นคนกลางใช่
ครับ
ครับผม
แต่ช่วงนี้ก็แฟนมีตรัวๆเหมือนกันของเราสองคน
อ่าใช่ครับผมเดี๋ยวนั่นก็อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะมีแผนไปอีกแบบน่าจะหลายๆเที่ยวเลยใช่ครับ
มีประมาณปีนี้น่าจะประมาณอีกสักประมาณสามประเทศครับผมไอย
สามใช่ครับ สามสี่ป่ะ
เออสามสามประเทศครับผม
ปีนี้ภายในปี
อ่า
ใช่
นี้เลย
ใช่ภายในปีนี้สามประเทศครับผมแล้วก็
เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะเดือนเหลือเดือนเดียวแล้วนะเดือนเดียวแล้ว
ครับผมก็มันพูดไม่ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ยครับเร็วๆนี้ใช่ครับผม
ใช่ครับ ก็รอติดตามครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับใช่
แต่ประเทศล่าสุดที่ไปคือฝรั่งเศส
ใช่
ใช่
เป็น
ครับ
ครับผม
ไงบ้างกับการไปแฟนมีตที่ฝรั่งเศส
ก็เอาจริงตอนไปถึงก็หนาวหนาวมากแต่จะสนุกกับการแบบแต่งตัวมากๆเลยครับเพราะว่าตอนที่เราอยู่ไทยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้แต่งแบบแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็แบบแฟนๆที่ปารีสก็น่ารักมากๆเลยครับใช่
ครับ
เหมือนกับว่าแฟนคลับของเราก็บินมาจากหลากหลายประเทศเพื่อมาเจอเราที่ปารีสเลยนะ
อ๋อใช่ครับผมใช
ใช่ครับในยุโรปก็มีเห็นที่ฐานนะครับผมก็มีเบลเยียมเยอรมนี
่
ยู เค อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อเมริกาก็มีครับผมนิวยอร์กอย่างงี้
อ่าใช่ ใช่ มีจีนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่มีมีจีนมีไทยก็มีคนเหมือนกับคนไทยที่เขาอยู่ในยุโรปเขาก็เหมือนกับนั่งรถไฟเหมือนนั่งเครื่องบินมาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยขอบคุณมากเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอแบบคนไทยในต่างแดนเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช
ตอน่ที่ คือแฟนคลับของคู่เราก็คือแบบทั่วโลกเลย
ก็ ประมาณนั้นแหละมั้งครับผมเพราะว่าจริงๆมีประเทศบางประเทศที่ยังรู้สึกว่าเราก็อยากไปนะผมแต่ว่ายังอาจจะยังไม่มีโอกาสอย่างเช่นเหมือนกับอ่ะบราซิลเพราะว่าเหมือนกับพี่แฟนคลับบราซิลก็เยอะแล้วก็อินเดียก็มีใช่ครับผม
ใช่ ก็ยังไงก็หวังหวังว่าเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ฮอตสุดคือในจีนไปเกือบทุกเมืองใช่ไหม
อ่าครับผม
ใช่ครับผมจริงๆต้องขอบคุณทางพี่แฟนคลับชาวจีนด้วยครับผมที่ support พวกเราสองคนแล้วก็จะบอกว่าเอ่อยังมีอีกนะครับผมไม่ใช่จบแค่นี้ในประเทศจีนครับผม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเสร็จงานวันนี้บินไปสนามบินเลยไหมฮะจบจากงานนี้แล้วบิน
ไม่บอกได้ไหมครับ
อ๋อ
ไปจีน
ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันอะไรเงี้ยแบบเราก็จะคอยอัพรูปคอยอัปเดตว่าแบบทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ ครับผม
ผลงานของเราคู่ที่จะมีให้ติดตามกันเร็วๆนี้ที่เป็นงานคู่ของเรา
อะไรนะครับผม
ผลงานที่จะ
งานที่ของเราเอ่อ
จริงๆก็ตอนนี้ก็มีพี่เจตคนกลางครับผมแล้วก็มี
ครับผม
Zomvivor ครับเป็นซีรีส์ของค่ายครับผมจะบอกว่าเข้มข้นมากเพราะว่าจริงๆพวกเราทั้งเน็ตเจมส์แล้วก็พี่ๆในค่ายแล้วก็เพื่อนนอกค่ายก็เหมือนกับเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วแล้วก็จะมีการถ่ายทำเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
ใช่ครับ อืมครับผมใช่ก็อยากให้คนติดตามเพราะว่ามันก็จะเป็นแนวแบบเป็นซอมบี้อะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าน่าจะเป็นซีรีส์แบบเรื่องใหม่ที่เด็กในค่ายทุกคนยังไม่เคยเล่นเกี่ยวกับแบบซอมอ่าเกี่ยวกับซอมบี้เกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับทีมงานเร่งแล้วว่าเดี๋ยวเธอตกเครื่อง
ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ